บท 81 การโค่นล้ม 81.1 เมื่อดวงอาทิตย์ถูกม้วนดับแสงลง 81.2 และเมื่อบรรดาดวงดาวร่วงหล่นลงมากระจัดกระจาย 81.3 และเมื่อบรรดาภูเขาถูกเคลื่อนย้าย 81.4 และเมื่ออูฐท้อง10 เดือนถูกทอดทิ้ง 81.5 และเมื่อสัตว์ถูกนำมารวมกัน 81.6 และเมื่อทะเลลุกเป็นไฟ 81.7 และเมื่อชีวิตทั้งหลายถูกจัดเป็นคู่ 81.8 และเมื่อทารกหญิงที่ถูกฝังทั้งเป็นถูกถาม 81.9 ด้วยความผิดอันใดเขาจงถูกฆ่า 81.10 และเมื่อบันทึกทั้งหลายถูกกางแผ่ 81.11 และเมื่อชั้นฟ้าถูกเลิกออก 81.12 และเมื่อนรกถูกจุดให้ลุกสว่างจ้า 81.13 และเมื่อสวรรค์ถูกนำมาใกล้ 81.14 ทุกชีวิตย่อมรู้สิ่งที่ตนได้นำมา 81.15 ข้าสาบานต่อดวงดาวที่ซ่อนตัวในเวลากลางวัน 81.16 ที่โคจรลับดวง 81.17 ข้าสาบานด้วยกลางคืนเมื่อมันเหือดหายไป 81.18 และด้วยเวลาเช้าตรู่เมื่อมันทอแสง 81.19 แท้จริง Quran คือคำพูดของรอซูล ยิบรีล ผู้ทรงเกียรติ 81.20 ผู้ทรงพลังผู้ทรงตำแหน่งสูงณพระเจ้าแห่งบัลลังก์ 81.21 ผู้ใดรับการจงรักภักดีผู้ซื่อสัตย์ณที่โน้น 81.22 และสหาย มุฮัมมัด ของพวกเจ้านั้นมิใช่เป็นคนวิกลจริตแต่ประการใด 81.23 และโดยแน่นอนเขา มุฮัมมัด ได้เห็นเขา ยิบรีล ณ ขอบฟ้าอย่างชัดแจ้ง 81.24 และเขา มุฮัมมัด มิใช่เป็นผู้ตระหนี่ในเรื่องเร้นลับ 81.25 และ Quran นี้มิใช่คำกล่าวของชัยฏอนที่ถูกสาปแช่ง 81.26 แล้วพวกเจ้าจะไปทางไหนเล่า 81.27 Quran นั้นมิใช่อื่นใดนอกจากเป็นข้อตักเตือนแก่ประชาชาติทั้งมวล 81.28 สำหรับบุคคลในหมู่พวกเจ้าที่ประสงค์จะอยู่ในทางอันเที่ยงตรง 81.29 และพวกเจ้าจะไม่สมประสงค์สิ่งใด เว้นแต่อัลเลาะห์พระเจ้าแห่งสากลโลกจะทรงประสงค์